ถามตอบเรื่องหยวนสือเตี่ยน P54 7 เส้นลมปราณ จุดาซื่อเซี่ยและหยวนสือเตี่ยน ถาม ในกระบวนการพัฒนาของทฤษฎีเส้นลมปราณ มีแนวคิดอะไรที่แตกต่างกันออกไป ตอบ 1. ทฤษฎีเส้นลมปราณเป็นพื้นฐานทางทฤษฎีที่สำคัญของการแพทย์แผนจีน อีกทั้งยังเป็นแกนกลางทางทฤษฎีของการรักษาภายนอกของแพทย์แผนจีน 2. การปฏิบัติผ่านมามากกว่า 2,000 ปียังได้พิสูจน์แล้วว่าได้ผล ไม่เพียงแต่จะมีส่วนสำคัญต่อการอยู่รอดและการสืบสายพันธุ์ของชนชาติจีน ทุกวันนี้ยังได้แพร่กระจายไปทั่วโลก ยังคงมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพของมวลมนุษยชาติ 3. ในกระบวนการพัฒนาเส้นลมปราณ ปรากฏว่ามีจุดอาซื่อเซี่ย สมัยโบราณ และจุดทมเหตุ สมัยปัจจุบัน ที่ต่างกับแนวคิดในเส้นลมปราณ และเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกเขาจะมาชดเชยข้อบกพร่องของเส้นลมปราณ ถาม หมอจีนผู้มีชื่อเสียงในราชวงศ์ถังชื่อสุนสือเหมียวค้นพบความบกพร่องของเส้นลมปราณได้อย่างไร ตอบ 1. ความบกพร่องของเส้นลมปราณได้ถูกหมอจีน ผู้มีชื่อเสียงชื่อสุนสือเหมียวสังเกตเห็นตั้งแต่ในราชวงศ์ถังแล้ว 2. มีอยู่ครั้งหนึ่งเขารักษาผู้ป่วยที่เจ็บขาคนหนึ่ง ด้วยจุดลมปราณตามเส้นลมปราณทั้ง 14 เส้น ผ่านไปครึ่งเดือนไม่ได้ผล เขาจึงทดลองค้นหาจุดที่กดแล้วเจ็บนอกเส้นลมปราณ โดยกดไล่ขึ้นไปตามขาที่ป่วยทีละนิด ซึ่งห่างจากตำแหน่งที่มีอาการ แล้วจึงปักเข็ม ค่อยเกิดผลของการรักษา 3. แต่วันต่อมาตำแหน่งที่กดเจ็บนั้นก็เปลี่ยนแปลงไป เล่ากันว่าภายใน 7 วันเปลี่ยนไปถึง 5 ตำแหน่ง จึงสามารถรักษาให้หาย 4. จุดอาซื่อเซี่ยได้ชื่อจากการที่กดแล้วเจ็บ สุนสือเหมียวชื่อว่ามันได้ผลยิ่งกว่าจุดลมปราณเสียอีก ถาม ประสิทธิผลในการรักษาของจุดอาซื่อเซี่ยเหตุใด จึงเหนือกว่าจุดลมปราณ ตอบ 1. เหตุที่ประสิทธิผลในการรักษาของจุดอาซื่อเซี่ยเหนือกว่าจุดลมปราณ ชัดเจนว่ามันจะต้องมีความแตกต่างพิเศษ ไปจากจุดลมปราณ ความแตกต่างพิเศษนั้นคือจุดอาซื่อเซี่ยเป็นจุดที่กดแล้วเจ็บห่างจากตำแหน่งเสียหาย และไม่ได้ถูกจำกัดในตำแหน่งจำเพาะ ทั้งยังต้องยืนยันด้วยการเห็นพ้องต้องกันของทั้งสองฝ่าย 2. มันตรงกันข้ามกันกับจุดลมปราณที่มีตำแหน่งตายตัวแน่นอน ตัดสินด้วยผู้ทำการแต่เพียงฝ่ายเดียว และไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นจุดที่กดแล้วเจ็บ
以人为本，以病为师，永远不停步，永远不停步。